สวัสดีค่ะ พี่ต้นไม้พามารับพลังงานธรรมชาตินะคะ วันนี้อากาศดีนะคะ แต่หนาวนิดนึงนะคะ วันนี้พี่ต้นไม้จะมาพูดหัวข้อเรื่อง จงมองหาแล้วเราจะมองเห็น อืม ความหมายนั้นก็คือ ถ้าเราอยากจะได้อะไร เราก็มองหาสิ่งนั้น พี่ต้นไม้จะยกตัวอย่างให้เห็นภาพนะคะ อย่างเช่น ต้นไม้ใช่ไหม เออ เราอยากจะเห็นต้นไม้ใหญ่ เราก็ต้องมองหาต้นไม้ใหญ่ แต่ แต่ว่าตอนนี้ต้นไม้นี่มันเป็นฤดูใบไม้ร่วงนะคะ ก็จะไม่มีใบนะคะ ก็ช่วงนี้ก็จะเป็นฤดูหนาว อืม โอเค เรามาเข้าเนื้อหากันเลย คำที่บอกว่า จงมองหาแล้วจะมองเห็น เออ เราหาสิ่งใดเราก็จะได้สิ่งนั้น พี่ต้นไม้จะยกตัวอย่างอีกตัวอย่างหนึ่งให้เห็นภาพนะคะ มีหลายๆคนเคยบอกว่า หาแฟนคนต่างชาติให้หน่อย อืม ทำไมเราถึงบอกให้คนอื่นหาให้กับเรา เมื่อไหร่ก็ตาม ถ้าเรามองหาสิ่งไหน และเราต้องการสิ่งไหนแล้ว เราก็จะได้สิ่งนั้น ทำไมเราถึง เอ่อ ให้คนอื่น มองหาอะไรให้กับเรา ทำไมเราไม่มองหาด้วยตัวเอง อย่างเช่นที่เขาบอกว่า หาสามีคนต่างชาติให้หน่อย เออ เห็นเรามาอยู่ต่างชาติเนาะ เห็นเรามาอยู่ต่างประเทศ ก็เขียนมาบอกนะ หลายๆคนก็เคยเจอเรื่องแบบนี้นะคะ บอกว่าหาแฟนคนต่างชาติให้หน่อย อันนี้มันเป็นเรื่องของหัวใจ อืม ถ้าคุณไม่ไปหาเอง คุณจะได้อย่างไร และถ้าเขาเอาอะไรมาให้คุณในสิ่งที่คุณไม่ชอบ คุณจะเอาไหม อย่างเช่น สมมติว่าพี่ต้นไม้ชอบทานส้มตำ เขาเอาผัดไทยมาให้ พี่ต้นไม้จะทานไหม โน อืม สิ่งที่ สิ่งที่พี่ต้นไม้จะพูดในวันนี้นั้นคือความหมายนั้นก็คือ ชีวิตของเรา เรากำหนดเอง ชีวิตของเรา เราต้องรับผิดชอบเอง เราไม่ต้องไปฝากชีวิตของเราไว้กับผู้อื่น อืม แล้วก็อีกอย่างนะคะ บางคนนะ ก็ชอบ เอ่อ ไปถามคนโน้นคนนี้ว่า เราเป็นคนนิสัยอย่างไร เราทำแบบนี้ดีไหม เออ เราอยากจะเป็นเหมือนคุณจังอะไรประมาณนี้ชอบไปถามคนอื่น พี่ต้นไม้ขอตอบเลยนะคะว่า หลายๆครั้ง คุณ ชอบมองไปที่อื่น มองไปรอบโลกเลย มองไปทั่วเลย ทำไมคุณไม่กลับมามองที่ตัวเอง ทำไมไม่ถามตัวเองว่า ตัวเรา เราอยากได้อะไร เราต้องการอะไร เราอยากได้สิ่งนี้จริงๆไหม อย่างเช่น เออ บอกว่า หาแฟนคนต่างชาติให้หน่อย ทำไมคุณต้อง ฝากชีวิตของคุณไว้กับคนอื่น สรุปแล้วหัวข้อนี้นะคะ ก็คือถ้าเรา อยากได้สิ่งไหน เราก็ต้อง มองหาสิ่งนั้น มองหาให้เจอ อย่างเช่นถ้าเราอยากได้ สามี คนต่างชาติ คุณต้องถามตัวเองก่อน คุณสมบัติของคุณ เหมาะสำหรับจะเป็น ภรรยาของคนต่างชาติไหม แล้วก็ ถามลึกๆใจของตัวเอง ถ้า ตัวเองอยากจะได้แฟนต่างชาติจริงๆ คุณได้แน่นอน อืม เพราะ ทุกๆครั้ง ถ้าเรา ต้องการอะไร เราก็จะ ไขว่คว้าหาสิ่งนั้น ไม่ใช่บอกว่าหาให้เราหน่อย เออ แล้วก็ ฝากชีวิตไว้กับคนอื่น สรุปแล้ว หัวข้อนี้นั่นก็คือ จงมองหาแล้วคุณจะมองเห็น สรุปแล้วนั่นก็คือให้เรามองมาที่ใจของเรา ถามใจตัวเองก่อนนะคะว่า เราต้องการอะไร เออ ถ้าใจบอกว่าใช่ เดินตามหาเลย เดินตามเป้าหมายเลยนะคะ พี่ต้นไม้ขอจบ คลิปนี้ไว้เพียงแค่นี้นะคะ ขอบคุณกัลยาณมิตรที่ดี แล้วก็ขอให้เพื่อนๆทุกท่าน บนโลกใบนี้ ที่เราได้มาเจอกัน ขอให้มีความสุขและก็ประสบความสำเร็จในสิ่งที่คิดนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ